ครั้ง ปึ้มเห็นไหมมันก็จะ ค่อยๆลูดออกไปนะครับ Ranger เขาจะวางโช้คก็คือลักษณะแบบนี้ ก็คือเหมือนผมกำลังก้าวแบบนี้นะก็ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มมีให้ไม่เหมือน เอ็กซ์ แอล ที นะครับใหญ่กว่ารุ่นรุ่นอื่นๆเลยที่ผมเคยเคยเห็นนะครับก็ไม่รู้ว่าทรงอะไรนะครับแต่ก็คือมันก็คือทรงแบบนี้แหละนะครับไม่รู้ว่าทรงอะไรเพราะว่าผ้าใบสิบชั้นนั่นเองนะครับสวัสดีครับผมแม็กนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Ford ประจำโชว์รูม Ford นิเวล่ารามอินทรานะครับวันนี้ผมจะมารีวิว Ford Ranger Wildtrak ตัวที่มี Roller Shutter เป็นตัวใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก่อนลูกค้ารับชมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมวันนี้มาดูกับคันนี้ครับว่ามีการเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ คันนี้ก็คือ Wildtrak นะครับซึ่งไม่เดิมเลยนะครับเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับ เดิมๆผมจะ insert ภาพดูว่าเดิมๆเป็นยังไงคันนี้มีเพิ่มก็คือเป็นตัว Eye Devil นะครับ Eye Devil ก็ตามภาษาเลยครับคือว่า ตาปีศาจนั่นเองนะครับปีศาจนะครับ มันไม่ใช่แดงตลอดนะมันแดงเฉพาะที่เราเปิดไฟหรี่หรือว่า เป็นวิ่งแบบ daytime running เท่านั้นนะครับ ชุดนี้มีการเปลี่ยนคือเป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider จะไม่เหมือน เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ทั่วไปคือมันจะ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับใหญ่ไม่มีไม่มีช่องโหว่ของชุดสีมีให้นิดเดียวนะครับ Wildtrak จะมีมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดนะครับ ดูดีๆนะครับ Wildtrak มีเซ็นเซอร์หน้า สี่ จุด ถ้า เอ็กซ์ แอล ที จะไม่มีนะครับ นะครับแล้วก็ชุดนี้เนี่ยจะมีไฟขึ้นมาสามดวงด้วยสามดวงคือเราสามารถเลือกได้ว่าให้เป็นสีส้มหรือสีขาวก็ได้นะครับส่วนจมูกนะครับลูกค้าคันนี้ไม่อยากติดนะครับเพราะว่ามันอาจจะบังทัศนวิสัยของเขานะครับบางท่านก็อาจจะชอบนะครับเช่นกันนะครับตัวนี้ ให้กำลังเครื่องยนต์ สองพัน นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับไม่มีแรงโม้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับราคารถเนี่ยคันนี้คือ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจะแพงกว่าตัวธรรมดา สามหมื่น มันแพงยังไงเพราะมันมี roller shutter ก็คือตัวปิดฝากระบะท้ายนั่นเองนะครับ เครื่องยนต์จะเงียบมากเวลาเราสตาร์ทเพราะว่าฝา Wildtrak มันเป็นโฟมนะครับเป็นโฟมนะครับแล้วก็เป็นเกียร์สิบ speed ชุดนี้ส่วนตัวโช้คอย่างเงี้ยมีให้ตั้งแต่รุ่นรุ่น cab ตัวเริ่มต้นเลยนะครับมีมาให้หมดเลยนะครับ ไฟหน้าของตัว Wildtrak จะบอกก่อนว่าเขาเรียกว่าไฟ bi นะครับ bi ก็คือ เราพูดง่ายๆก็คือว่า สูงต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันนะครับเห็นไหมเวลาผมกระพริบไฟนะครับ ไฟสูงไฟต่ำมันอยู่ในหลอดเดียวกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถปรับระดับไฟลูกแก้วได้นะอ่ะผมเปิดไฟนะอันนี้ผมหมุนระดับไฟลูกแก้วลูกแก้วก็จะค่อยๆหมุนขึ้นนะครับ ระดับไฟก็จะปรับขึ้นตามที่เราหมุนลูกแก้วนะครับซึ่ง Wildtrak เนี่ยจะมีให้นะครับตัวนี้นะครับ มาถึงตัวซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อแบบเรียบนะครับเข้ารูปของตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับแล้วก็ Daytime Running เราไม่ได้ทำเพิ่มนะครับมันจะมีมาให้อยู่แล้วนะครับเป็นตัวไฟ Daytime Running ตัวนี้นะครับ ซุ้มล้อก็เป็นแบบเรียบนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้แถมนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้แถม เพราะว่ามันมาจากโรงงานมันเป็นเซตแบบนี้เป็นสีดำอยู่แล้วนะครับ มาถึงล้อนะครับ อันนี้เป็นล้อขอบ สิบหก นะครับ ใส่แม็กเลนโซ่นะครับ แม็กเลนโซ่นะครับ เลนโซ่แท้เลยนะครับ ยี่ห้อเป็นเลนโซ่รุ่นแม็กนะครับ ก็คือว่าแม็กหยดน้ำนั่นเองนะครับ Ford Ranger เนี่ยที่ผมใส่ก็จะมีหลายคันนะครับ ยางก็มีหลายยี่ห้อ อย่างคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นยาง บี เอฟ Goodrich All Terrain นะครับ บี เอฟ Goodrich มันดียังไงนะครับ มันเป็นยางผ้าใบ สิบ ชั้นนะครับ เวลาที่ลูกค้าขับทางไกลหรือขับบนเขาบนห้วยเราไม่ต้องกลัวว่ายางเราจะรั่วหรืออะไร เพราะว่า โอกาสที่มันจะแทงและทะลุเนี่ยยากมากครับ มันต้องมันต้องยาวจริงๆนะครับ ถึงจะลง อันนี้คือข้อดียาง บี เอฟ ส่วนข้อเสียคือ หนึ่ง ราคาแพงนะครับ แน่นอนอยู่แล้ว สอง ก็คือน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะกว่ายางรุ่นอื่นๆ เพราะว่าผ้าใบ สิบ ชั้นนั่นเองนะครับ ถ้าเรายกมือเดียวนี่สะท้านเลยนะครับ ส่วน Ford Ranger ช่วงล่างก็ยังแน่นอนเหมือนเดิมครับ ปีกนกครับที่ใหญ่นะครับ ใหญ่กว่ารุ่นรุ่นอื่นๆเลย ที่ผมเคยเคยเห็นนะครับ มันจะใหญ่มากนะครับทำให้องศาเลี้ยวและการทรงตัวเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ พอเรามาถึงด้าน ข้างก่อนนะ อันนี้ก็ไม่ได้แถมนะครับ เป็นสีดำอยู่แล้วนะครับ อันนี้แถมเป็นแบบดำเงา กันสาดก็แถมเพิ่ม ซึ่งล็อตใหม่จากโรงงานจะไม่มีกันสาดมาให้จากโรงงานแล้วนะครับ ก็จะเป็นต้องให้ติดตั้งเพิ่ม ส่วนตัวนี้ก็ไม่ได้ติดตั้งเพิ่ม มีให้ไม่เหมือน เอ็กซ์ แอล ที นะครับ เอ็กซ์ แอล ที ก็จะเป็นแบบเจาะเอานะครับ ถ้าเจาะไปแล้วก็ ขึ้นไปดึงอย่างนี้ไม่ได้เหมือน Wildtrak นะครับ หงายหลังนะครับทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ roll bar ด้านท้ายจะมีสีส้มติดให้ อันนี้ก็แกะทิ้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่อีกข้างไม่ได้แกะนะนะครับ มาถึงช่วงล่างด้านหลังเนี่ย Wildtrak มันดียังไง หรือ Ford Ranger ดียังไง คือ ช่วงล่างการวางโช้คไม่เท่ากันนะครับ สังเกตว่าโช้คมันจะวางไม่เท่ากันเลยนะครับ คือเอาง่ายๆคือถ้าให้ผมอธิบายอ่ะเหมือนแบบเรายืนบนสเก็ตบอร์ดนั่นเองนะครับ การที่เรา การที่เราวางโช้คของ Ford จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นคือการวางโช้คอ่ะวางแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเหมือนยืนอย่างนี้นะครับ การทรงตัวเวลาใครมาผลักผมหรืออะไรเงี้ย ผมก็จะล้มง่ายลงนะครับ แต่ถ้าเป็น Ford Ranger เขาจะวางโช้คก็คือลักษณะแบบนี้ ก็คือเหมือนผมกำลังก้าวแบบนี้นะครับ เวลาที่ที่ผมทรงตัวอย่างเงี้ย มีใครมาผลักผมก็จะล้มยากกว่าใช่ไหมครับ คือ Ford จะวางเหมือนที่ผมก้าวแบบนี้เลยนะครับ การวางโช้คของเขาเขาเรียกว่าวางวางไขว้สลับกันนั่นเองนะครับ มาถึงด้านท้ายนะครับ มีอะไรบ้าง คันนี้มี roller shutter นะครับ ตัวนี้ มันจะสามารถกดจากข้างในรถก็ได้ หรือว่าเราจะกดจากรีโมทก็ได้นะครับ อ่ะรีโมทจะเป็นอย่างนี้นะ จะไม่เหมือนรุ่นราคาหนึ่งล้าน หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพันบาท จะไม่ใช่รีโมทแบบนี้นะครับ ถ้าล้านห้าหมื่นเก้ารีโมทแบบนี้มี สอง เอ็กซ์ ให้ เรากด สอง ครั้ง ปึ้ม เห็นไหม มันก็จะค่อยๆลูดออกไปนะครับ แล้วกด สอง ครั้งอีกรอบนึงก็จะหยุด นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะกดปิดก็เหมือนเดิมนะครับกดสองครั้งเหมือนเดิม คันนี้มีการเปลี่ยนกันชนท้ายนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าทรงอะไรนะครับแต่ก็คือมันก็คือทรงแบบนี้แหละนะครับไม่รู้ว่าทรงอะไรนะครับมันก็ช่วยกันชงกันชนได้ดีขึ้นนะครับก็สวยงามในสไตล์ออฟโรดนั่นเองนะครับไฟท้ายก็เปลี่ยนใหม่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับก็จะดู สีสันแสบซวงนิดนึงนะครับไฟลงไฟเลี้ยวไฟถอยถ้าเบรกก็ติดอีกอีกชุดหนึ่งอ่า Wildtrak จะไม่เหมือน เอ็กซ์ แอล ที นะโลโก้ เห็นไหมครับโลโก้จะนูนๆขึ้นมานะครับ นูนๆขึ้นมาเห็นไหมมันจะไม่ เอ็กซ์ แอล ที มันจะไม่ใช่นูนเพราะว่าอันนี้มันมีกล้อง กล้องอยู่ข้างล่างนะครับมีกล้องมองหลังให้นะครับ อ่า ดูกัน เหลือด้านในนะด้านในก็เป็นเบาะแบบนี้ครับ เอกลักษณ์สีส้มเหมือนเดิมนะครับ สีส้มเป็นแบบนี้ให้ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับข้างในนี่ผมแถมให้หมดนะเห็นไหมเป็นพรมแบบอย่างนี้เข้ารูป หก ดี ไอ้ที่ปรับไฟหน้าเมื่อกี้ปรับตรงไหนเนี่ยครับผมกดขึ้นมาอย่างนี้ มีให้หมุนนะถ้าเราหมุนลูกแก้วข้างหน้าก็จะหมุนตามก็คือลูกแก้วก็จะหมุนขึ้นหมุนลงนะครับเราก็สามารถหมุนตรงนี้ได้นั่นเอง ปึ๊บ อ่า Wildtrak พวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะครับไม่ใช่เป็น power ไม่ใช่ rack pinion ผ่อนแรงเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเบามากนะครับเบาแบบ เบากว่ารถเก๋งเล็กๆเลยนะครับถือว่าเบาแล้วก็เกียร์เนี่ยครับเป็นเกียร์สิบ speed นะครับสามารถเข้าเกียร์ธรรมดาได้บวกลบเลือกเกียร์เองได้จากบวกลบตรงหัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์สิบ speed สิบ speed แบบนี้นะครับสามารถเลือกได้นะครับ สิบ speed มันไม่ได้หมายความว่ามันนับหนึ่งถึงสิบนะมันจะจำพฤติกรรมผู้ขับขี่นะครับแล้วก็ปรับเองนะครับตามการใช้งานนะครับ ไฟนะครับก็เป็นไฟตัดแสงให้อยู่แล้วนะครับกระจกตัดแสงเวลาใครมาส่องไฟสูงอะไรโดนเรามันก็จะช่วยให้เราแบบว่าไม่แสบตานะครับ เบาะไฟฟ้าก็จะมีแค่ด้านคนขับเท่านั้นนะครับมีแบบนี้ อ่า scuff plate ไม่ได้แถมเหมือนกันนะนี่มันมีมาให้จากโรงงานเลยนะครับติดมาให้อย่างนี้เห็นไหม ติดมาแบบนี้เลยเป็นไฟด้วย มาให้จากโรงงาน อ่ะ ระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ Ford Ranger Wildtrak จะมี Airbag ให้ทั้งหมดหกจุดนะครับก็จะมีเอาง่ายๆคือรอบคันมีเข่าคนขับเพิ่มขึ้นมานะครับตามที่เรารู้กันแล้วก็ตัวกระจกมองข้างก็จะมีตัว safety ก็คือว่าเวลาที่มีการเฉี่ยวชนนะครับก็จะไม่มีเกลียวแล้วก็ทำให้รถมันเขาเรียกว่ากระจกมันไม่ไม่หักนะครับมันก็จะ อ่าช่วยได้เยอะนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาซ่อมกระจกอะไรกันใหม่นะครับ อันนี้เวลาเปิดไฟเลี้ยวตัว Mustang Daylight ที่ผมทำให้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเปิดเต็มระบบเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีขาวให้เองนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าเวลามันติดเต็มระบบเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้พอเราหมุนเรา มันก็จะกลายออกมาเป็นเดี๋ยวนะครับ ถ้าเราสตาร์ทเครื่องผมสตาร์ทให้ดูนะ อ่ามันจะเป็นแบบนี้อันนี้คือเป็นการติดแบบเต็มระบบนะครับ อันนี้คือเวลาที่วิ่งกลางคืนแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะติดให้เห็นเป็นภาพแบบนี้นะครับ เสียงเครื่องก็จะเงียบมากครับเงียบแทบจะไม่ได้ยินเลยนะครับก็ลูกค้าท่านใดสนใจรถจะให้แต่งให้แบบไหนก็ลองโทรมาคุยมาปรึกษากันดูได้นะครับสำหรับวันนี้ผม Max ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ